อัปเกรดหลุมหลบภัย Doomsday เรื่องย่อนวนิยายอุกกาบาตที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ กิโลเมตรพุ่งชนดาวสีน้ำเงิน การสกัดกั้นอย่างสิ้นหวังของมนุษย์จะช่วยชะตากรรมของพวกเขาได้หรือไม่ ฝุ่นละอองที่ก่อตัวขึ้นจากการปะทะได้บดบังท้องฟ้าและทำให้โลกจมลงในค่ำคืนที่หนาวจัดและยาวนานซึ่งจะกินเวลานานหลายร้อยปี เนื่องจากไม่มีแสงแดด พื้นผิวที่มองไม่เห็นท้องฟ้าจึงตกสู่ความหนาวเย็นจัดซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์หลายสิบองศา ภายใต้วันโลกาวินาศนั้นมีที่หลบภัยเพียงแห่งเดียวที่ขุดขึ้นเองและระบบอัปเกรดที่เขาหยิบขึ้นมา Chen Xin จะเอาตัวรอดจากวิกฤตวันโลกาวินาศได้อย่างไร อารยธรรมของมนุษย์จะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ และไฟแห่งความหวังจะจุดคืนอันหนาวเหน็บนี้และนำความอบอุ่นมาสู่มนุษยชาติได้หรือไม่ โชคชะตาได้กำหนดคำถามทดสอบว่ามนุษย์จะมอบคำตอบที่แตกต่างจากไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปในปีนั้นได้หรือไม่ จาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเทอร์โนเวล ดอท คอม สแลช ดูมเดย์ ขีดบังเกอร์ ขีดอัปเกรด สแลช แชปเตอร์ ขีดหนึ่ง ขีดเวน ขีดเดอะ ขีดเมเทริก ขีดสไตรค์ ขีดอาร์ ขีดยู ขีดเรดดี้ สแลช